สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มาเด้อมาเด้อมาย่างมามุดมาหมุนป่าหกนำยายแอ๋วหัวเถิกจ้า ยายแอ๋วสิพาเลาะหาเห็ดอยู่ป่าหกหกย่างยากๆอีกจ้า เบิ่งแหน่จ้าฮอยเพิ่นตัดไม้ เพิ่นก็กองไว้จั่งซี้ล่ะ <laughs> ของของล้ม เฮ็ดจั่งใดได้คนมักหาเห็ดมักเข้าป่ามีความสุขหลายจ้าไปจ้าไปนำยายแอ๋วจ้า พี่น้องจ๋ามื้อนี้ก็เก็บเห็ดหนังไก่หรือว่าเห็ดเม่นนี่คือเก่าล่ะจ้ายายแอ๋วก็ได้ บ้านยายแอ๋วมีแต่เห็ดหนังไก่นี่ล่ะจ้าเยอะหลาย โอ้แตกอีกละบังไว้เสียงไว้อีกละ โอ้ ไปเบิ่งฮอยหงายท้อง จะเบิ่งพอเอาบ่ ถ้าบ่พอเอาก็บ่เอาดอก จ่งไว้ซะก่อน ใส่เบิ่งดู จ้ะ ดอกนี้เอา เอาโทษทีจ้ะค่ะก็เหลียวเบิ่งเห็ดลืมเบิ่งเลนส์กล้อง จ้ะ มีดอกสีใหญ่เติบแล้ว แตกซะน้อแตกซะน้อ โอ้โอ้โอ้แตก นี่จ้ะ นี่เด้ มาอยู่ใต้หญ้าคักแท้ล่ะนี่ เกิดแต่เหิงจนว่าสิเฒ่าแล้ว ดอกบางบางจ้ะอยู่นี่ โอ้เหี่ยมือ บางหลาย นี่จ้ะ เบิ่งกำลังสิเฒ่าจ้ะ โอ้ ไปเบิ่งย่านหัก เอาหมอดออกก่อนโอ้อันนี้แฮ่งดอกใหญ่หลาย เฒ่าแล้วติ โอ้หักอีหลีแตกอีหลี เอาคือเก่าเก็บนำเอานำเก็บเอาบ่ผิด อืม หักเกาะจ้ะ อืม พี่น้องเลยเบิ่งขึ้นบ่ได้อยู่ใต้ไม้อยู่จ้ะ ข่อยดึงไม้ออกแล้วแตกเลย ระเบิงระเบิงน้ำยายแอ๋วพี่น้อง กระ อืม ปล่อยไว้หั่นซะก่อนเชื้อก็ยังหลายอยู่ นั่นก็ดอกหนึ่งจ้าอยู่ใต้ไม้นี่ล่ะ สิบ่ได้เก็บกองไม้ออกซะบ่เพิ่นสิได้ขึ้นง่ายๆพี่น้องระวังเราเห็นนำข่อยบ่ค่ะเพิ่น โอ้โอ้โอ้อยู่ใต้ มีบ่อยู่หั่นบ่มีแต่ว่าอยู่นี่อยู่นี่ อยู่ใต้เงาต้นไม้นะ โอ้แตกซะน้อแตกซะน้อ แตกอีหลี เก็บยากคัก โอ้ยบ่เป็นหยังดอกอ่ะไปต่อซั่นน่ะ นี่จ้าพี่น้องได้หลายเติบอยู่จ้าสายนี่กำลังสิเฒ่าแล้วก็มี อ่อนๆน้อยๆอยู่ก็หลาย บัดนี้ยายแอ๋วสิตัดขากันเด้อค่ะ เบิ่งอันนี้ อยู่ใต้ อยู่ใต้ง่าไม้ไม้ทับอ๋อหักหมดเลย ตาย ตายแล้วตายแล้ว โทษด้วยจ้ะกล้องใส่เพราะว่า ยายแอ๋วค่ะจ้ะ เอาไม้ออกจากเพิ่น อืมเสียดายเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นบ่ได้นะ สายนี้ยายแอ๋วเคยมาพ้อเพิ่นตั้งหลายแต่หลายปีแล้วจ้ะ ตั้งแต่เพิ่นบ่ทันได้ตัดต้นไม้ตัดป่าพู้นบาดทีนี้จำบ่ได้เดะนี่ จำหม้องบ่ได้ย่างหาเอาจ้าย่างหาซาวๆซุ่มๆมามาพ้อแหม ปล่อยไว้หั้น เอาได้บ่น่ะสิมันก็เป็นจั่งซั้น อู้ได้อยู่จ้ะนี่ นี่ก็จุ่มไว้ทับ ไว้ข่อยสิเอาไม้ออกก่อนจ้า บ่ทันได้ใหญ่หลายเด้อจ้ะ แต่ละสายนี่ยังน้อยหลายอยู่ ใหญ่ซ่าแท้อยากเก็บค่ะ นี่จ้ะ อยู่หม้องนี้พอเก็บอยู่จ้ะสายนี้ แต่ว่าอยู่แต่ใต้หญ้าไปทางนั้นอีก มีแต่น้อยๆ สิได้จ่งเพิ่นไว้อีกค่ะ เบิ่งหม้องนี้อันนี้ก็พอเอาอยู่จ้ะนี่ พี่น้องอันยายแอ๋วเคยพากว่าเห็ดหนังไก่นี่แกงบ่แซ่บผิดค่ะ <laughs> ยายแอ๋วลองแกงแล้วที่เก็บไปอันคลิปที่แล้วคลิปที่ผ่านมายายแอ๋วเอาไปแกงใส่กันกับเผิ้งที่เก็บไอ้ที่หว่างคลิปก่อนๆนั่นนะจ้าเห็ดเผิ้งหลายๆชนิดนะแล้วก็ใส่หน่อไม้นำโอ้ยแซ่บเด้อจ้ากรุบๆพอกินอยู่จ้าผัดก็แซ่บเอ้าบ่ได้เก็บยากหักก่อนคือสิได้เท่านี้ล่ะจ้านี่โอ้นี่ก็ตำหักอีกแล้วสายนี้นี่ห้อยหักแล้วเด้อเบิ่งเอาโลดละนี่จ้าพี่โอ้ตำแตกอีกแล้วนี่จ้าพี่น้องได้เท่านี้ละมั้งนี่โอ้ยแตกเห็ดหนังไก่จ้ะพี่น้องอ่อนๆอยู่จ้ะนี่อุ้ยโอ้บ่เอาดอกละนั่นน้อยอยู่อันนี้ว่ามันน้อยเท่ากันมั้งหั่นติ <laughs> น้อยอยู่บ่เอาซั่นอืมตำดอกน้อยเพิ่นหักพุ่นน่ะปิดไว้ปิดไว้ผู้ใดอย่ามันลักเอาเด้อเฮ็ดได้เอาเด้อนี่จับเด้อผู้ใดเห็นกับผู้นั้นได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะปกไว้เพิ่นซื่นจ้ะโอ้ดอกนั่นดอกบักใหญ่เลยจังได๋สิได้ช็อตงามเอ้าตำมันนี่แตกก่อนนี่นี่ก็แม่นอย่ามันย่างเหยียบว่างั้นเบิ่งจ้าอยู่ใต้ไม้แหมใต้งาไม้สองดอกอุ้ยสามตัวนี่ <laughs> อยู่มือเจ้าของแท้ๆก็บ่เห็นโอ้ยหักเอาคือเก่าเด้อค่ะนี่แล้วเบิ่งบ่เห็นนะบ่เห็นดอกนี่เหมือนกันโอ้ยหักอีกซะเนาะหักอีกแล้วแตกอีกแล้วโอ้ยโอ้ยอีกแล้วจ้ายายเอ๋วบ่อยากให้เห็ดแตกนะแม่จ้าแต่ว่าเพิ่นพลอยพลอยปอคักปอแน่นี่อยากได้งามๆเบิ่งแน่พุ่นน่ะน้องเลยเบิ่งเดี๋ยวไปเห็นอีกเห็นบ่จ้านั่นจกเข้าไปเอากันนะเอาได้บ่หือสิเบิ่งดูโอ้ได้เสียวเธอได้เนี่ยยังไงไฟฟ้าไปเกิดอยู่ใต้เงาไม้โอ้แตกหมดแล้วโลดโอ้ ไอ้โตนซาดแต่ละเบิ่งพี่น้องมุนอุ้ยปุ้ยเอาคือเก่าจ้าอันนี้มาคนละฝั่งจ้านี่ละเบิ่งเงาไม้ห้อยอันต้นไม้เพิ่นนั่นรถตัดไม้เพิ่นโค่นล้มแหมเอาตายตำปอกโทรศัพท์เป็นแต่ยกออกได้นี่เนาะพี่น้องเนาะแต่มันยกออกได้เด้แล้วเบิ่งเห็ดข่อยนี่จ้ะล่ะเอาดอกเดียวมึงนี่มีดอกนี้อีกบ่ใส่เบิ่งใหญ่บ่นี่น้อยอยู่โอ้ยนี่พอเอาอยู่จ้ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้ะเบิ่งว่าสิเอามอดออกออกยากยากแล้วเบิ่งบ่แม่นทากน้อยตินะบ่แม่นบัดว้าตำหัวเข่าเจ้าของแตกนี่จ้ามื้อนี้ก็ได้สายละนิดละหน่อยพี่น้องจ้านี่จ้าเห็ดหนังไก่หรือว่าเห็ดเม่นของยายแอ๋วหัวเถิกมื้อนี้ได้เก็บสายละนิดละหน่อยคือเก่าล่ะจ้าบ่ได้หลายดอกเพราะว่าเพิ่นใหญ่บ่ทันกันบ่พร้อมกันบาดทีนี้ยายแอ๋วก็สิจบคลิปก็สิขอลาไปซะก่อนเด้อจ้าอีกคลิปหนึ่งขอบบุญขอบคุณหลายๆจ้าโชคดีจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ